สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม กลับมาสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่1กันยายน66ครับผมกับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อครับพี่น้องครับ ก็ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ได้โชคได้ลาภแล้วก็ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้อง FC ครับผมที่พลาดหวังไป ครับจังใดก็ สู้กันต่อครับพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจครับผมสู่กันต่อตามกันต่อเช่นเคยครับผมครับสำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางเลขของแม่หนองบัวลำภูเด้อครับผมครับ งวดที่ผ่านมาหลังจากแม่ได้วิเคราะห์ตัวเลขครับผมแม่ก็มั่นใจว่าเลขบนต้องมี7ครับพี่น้องเนาะครับผม7ไปหลักร้อยครับผม7ไปหลักร้อยครับผมแม่ เด่น7เลยครับผม ครับ แต่ว่า มีเรื่องดีนะครับผมมีข่าวดีครับ เพราะว่าได้คุยกับแม่นอกรอบครับผม แม่มีเลขสูตรหนึ่งครับผมครับเข้ามา3ตัว ตลอดแต่ว่าแม่ก็ เหมือนกับว่าแม่มีหลายสูตรครับพี่น้องเนาะเพราะว่าว่างไว้แล้วก็มา เห็นครับผมเข้ามา3ตัวทุกงวด ครับ เอาไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม เทิงเลขสูตรตัวนี้แล้วก็ เลขเด่นเลขตั้งหลักแม่เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับผมนำมาสู่พี่น้อง FC เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม1กันยายน66เด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่หนองบัวลำภู เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำ ชัยและก็น้องไม่สำลิดพารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่หนองบัวลำภูกันเลยครับ แม่ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า จ้า
ครับแม่ โอ้เจ็ดมาอีหลีเนาะแม่เนาะ เด่นเจ็ด
มาอยู่จับบ่ถือพ่อจะ FC ถือก็เก่ามาเชียร์เนาะ
ครับ ครับแม่นไปหลักร้อย
บ่แม่นหยังดิ หาลังเทียเมียก็อยากอายให้เนี่ย
เลขสายวิ่งอัน
เมียว่าทั้งนั้นทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ
ครับ ครับผม
เมียว่า ไม่สันดอกอันเลขเมียที่ว่าเมียมันมานำกันสังเกตเบิ่ง3งวดแล้วได้เลขเมียว่ามานำกันของเมียนี่แต่ว่ามันบ่แม่นสูตรเก่าเด้มันเป็นสูตรใหม่ของเมียไปเรื่อยๆน่ะนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสูตรที่มันเคยจับกันมันก็สิปีนึงมันก็จับแล้วมันก็บ่จับอีกดอกนั่นนะ
ครับเดี๋ยวได้แม่
ลูกว่ามันเหมือนเมียว่า6 กับ7เนาะ
ครับผม ครับ แต่อีกเลขตัวหนึ่งที่ว่าแม่มันเลขตกไป890เห็นไหม
มันสิ
มันมาเนาะงวดนี้เนาะครับผม
แปดกันมา แม่น อันบัด มันคำว่าเลขตกไปของแม่มันหลายหม่องเด้
อ๋อครับ
เอามาเกี้ยอันที่แม่ให้ตัวตลอดนั่นคือสองตัวมาหนึ่งตัวบัดมันเลยไปสมทบกันกับตัวมันล้นไปอีกเป็นสามตัวนะคือหนึ่งบางหันมันมา0 1 2 0 1 2นั่นเนี่ย โอ้บ่แม่นเนี่ย1
ครับ
2 3 1 2 3เมียไปดันไปจับสามนั่นน่ะ
ครับ โอ้
สองไม่มา
ครับ
งวดนี้อันเลขสามตัวตรงนี้ล้นก็คือ012ล้นออกไปเลขที่บ่จับกันบัดนี้เลขกลุ่มที่แม่ว่ามันล้นออกไป089นั่นงวดนี้มันบ่ล้นเพราะว่ามันมาเต็ม
ครับผม
เพราะว่าแม่เฮ็ดลงมันเต็มเลยมันเลขสูงกว่าเก่าเลยน่ะนะ
ครับ
มันมีย่ามหาลังเทียมันก็เฮ็ดลงได้เลขต่ำมาเทียก็เฮ็ดลงได้เลขสูงน่ะนะ
ครับ
งวดนี้มันมีเลขล้นจุดนี้
โอ้ อันแม่
แม่น
คือว่าอั่นมีอีกสูตรหนึ่งติแม่
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดแม่
เป็นเลขหกตัว
ครับ
เลขหกตัวนี้ อันเมียเอามา เฮ็ดล่องเบิงขึ้นล่องเบิงในปีนี้มันบ่ทันหลุดแหมมันเข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวทุกงวดงวดนี้เมียมองคำ
ป๊าดโธ่
<coughs> งวดอัน ขอโทษนะ FC
<chuckles> ครับ
งวดอันออก453นั่นก็45งวดบางหันมันมาเลข678123
678123 โอ้
เนี่ย มันอุปโลกซื่อๆดอกเก่ามาเขี่ย
เอาลองเบิ่ง
หกกับเจ็ดมันมานำกัน งวดนี้มันมาเลขหกตัวนี่แม่สิบ่ให้ไปตัวอื่นดอกแม่ให้ตัวนี้ลองเบิ่งนี่กลุ่มนี้ลองเบิ่ง
เอาสูตรนี้เนาะแม่เนาะแม่นครับผม
ทำให้ไปหลายมันหลายเนาะ
ครับ
แม่ให้เลขกลุ่มนี้ไปพิจารณาเบิ่ง เลขสิบอกเลขเด่นพร้อมนี่เลขกลุ่มนี้หกตัวนี่
ครับผม
มันมี567012เลขหกตัว
567012
แม่นเลขเมียเด่นศูนย์
เด่นศูนย์บ่ครับงวดนี้
แม่นเมียว่าจังได้ศูนย์กับมาคือเก่า
เอาเด่นบนศูนย์ครับผม
แม่นเลขเมียขันมันลงลางหมวกมาหันมันทั้งลงลางทั้งไปหลักร้อยเนาะ
ครับแม่
แม่นมันก็สิบ่ลงลางซ้ำกันเพราะสองเทียนน่ะนะ
ครับ
บานี่เมียสิจับให้เบิ่งเมียไม่ค่อยจับให้เบิ่งมันสิจับกันตีนี่เมียเอาไว้ FC ฟังสูตรซุมนี่มันบ่ทันได้จับกัน สูตรเมียสิว่าให้นี่ศูนย์กับห้าก็มานำกัน มันก็บ่จับกันเมื่อกันมักก็เอา
ครับ
เพราะว่าสูตรที่มันจับกันมันผ่านไปแล้วบาดนี้ สูตรนี่มันมาศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้านี่คือมันมา789ว่างั้นนะที่เมียว่า789บ่จับกัน
ครับผม
งวดนี้มันดันมันมีสองตัวคือศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า
มันก็บ่จับกันศูนย์กับหนึ่งก็บ่จับกัน
ครับ
คือเลขเมียมันมาศูนย์กับสองอีกจุดหนึ่งไหมเพราะฉะนั้นศูนย์กับสองก็บ่จับกัน
ศูนย์กับสองก็บ่จับอีกครับผม
ศูนย์กับหนึ่งก็มานํกัน มันก็บ่จับกันหรือมันสิจับกันตีนี่แหละสามสูตรนี่มันบ่เคยจับมันบ่ทัน จับกัน
ครับลองเอาไปวางไว้ก่อนก็ได้แม่บัดนี้เอาคลิปซุ่ม
เอาไป เพราะฉะนั้นเมียให้สองตัว
งั้น
เมียให้07กับ06
อืมที่มันจับกันได้
ที่จับกันได้ เมียให้ 06กับ07บัดเมียให้หลักร้อยเมียว่าเมียให้สี่หางลอกบึง
ศูนย์ หลักร้อยครับผม
หลักร้อยเมียสิเอาอยู่ในหันละเพราะว่ามันมาสามตัวตลอดนะ
อ๋อแม่นอยู่ครับผม
เมียมันมาสามตัวตลอดเนี่ยเมียเลยสิเอาอยู่ในหันบนไหนน่ะนะ
ครับแม่
507
ห้า
506
ครับผม
207 206
เอาละแม่นคักแล้วบาดนี้
เมียให้ แม่น
ครับ
มันว่ามันเมียตั้งเบานะมีเมียเบาสิมีผู้หูจักน้ำเมียหลายคนอยู่
ครับผม เฮ้อ
FC นั่นล่ะมีผู้หูจักน้ำเมียหลายคนอยู่สื่อนี่วิเคราะห์ใส่กันอยู่บ้านนี้
ครับ
มันมาตลอดเลยนะ เมียเลยเอาสิเอาให้ FC เบิ่ง ขันมันบ่
อืม
ขาขายเอางวดนี้เนาะ
จะได้ถือสามตัวไปนำกันเนาะแม่เนาะครับผมปล่อยต่องวดเลยครับผม
แม่น ที่แน่ๆนี่
โอ้สูตรหกตัว
ศูนย์มาแท้เด้อผู้ใดสิว่าจังไดก็สั่ง
เออครับผมเพราะว่าส้นหลายสูตรครับผม
แม่น
โอ้
คันว่าสองบ่ดับบ่หันมีย่างหน่อยๆเมียก็สิได้โตดอยู่ที่เก่ามาเชียร์เมีย1873น่ะ
ครับ อ๋อเนาะแม่เนาะ 873 เสียดายครับแต้มเดียว
เอ้ยจะดอกสร้างมันก็ผ่านไป เออทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่กับดวงเนาะ FC เอ้ย
ครับโอ้นี่แหละครับผมสูตรพิเศษของแม่อ๋อ สามตัวขอให้มาเด้อครับผมเข้ามาตั้งแต่ต้นปีขอ
จ้าจ้า
ให้มางวดนี้ครับผม ครับ
เมียว่ามันผ่านมามันใส่ได้อยู่นะตลอดปี66เนี่ยมันบ่ทันหลุดเนี่ย
ครับ
คือมันสิหลุดทั้งงวดนี้แต่เนี่ยอ้าวสิเอานี่
โอ้ยเนาะก็จะมานั่นเถอะเนาะแม่เนาะยามสิเอา
แต่ว่าถ้าเว้าถึงนะความเปลี่ยนไปได้หลายเด้ FC ความเปลี่ยนไปได้หลายเพราะว่าจริงๆหลายๆสูตรเมียมันกระดันเขามาร่วมอยู่ในนี่อยู่น่ะนะ
ครับ
แม่น หลายๆสูตรของเมียมันกระดันเขามาร่วมอยู่ในนี่อยู่ เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนไปได้ก็สูง
ครับแม่เอา ลูกก็สิฟ้าวลงให้พี่น้องซี่
เอาลองเบิ่งนะ FC นะ
ครับผม
ให้โชคๆมันหมานเมียกับอยากให้ FC ถือ
ครับผม
หลายงวดแล้วเด้ถ้าเว้าถึงเป็นตาอายอยู่เด้
โอ้ยเก่ามาเชียร์กับบ่ถือแม่สิสู้อยู่นี่ครับผมจะเอาเลขสามตัวไปเล่น
มา คักปานใดก็บ่คักซั่นดอก
ครับ เอา ก็สิรบกวนแม่หนองบัวส่ำนี้เด้อครับผม ครับ
จ้า
ขอบพระคุณแม่ครับผมครับอยู่ดีมีแรงแม่สวัสดีครับ
จ้า คัน เมียเว้าอันนึงอีกคันเก่ามาเคลียร์เอาลง FC หลักหน่วยเพิ่นก็สิให้มาโลดดอก
โอ้เนาะแม่เนาะครับผม
แม่น
มาหันกับส้นเจ็ดครับนี่แหละแม่
โอ้ยก็เจ็ดเข่าคักแล้วไว้ล่าง
ครับ
มันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ FC
แม่นครับผม
ก็เจ็ดคักๆคันล่างผู้หลุดตั้งแต่0ฮอด7เบิ่งบ่พอเนาะ
<laughs> ครับ เต็มครับผม เอาครับแม่ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ครับ เอาก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับผม พอ FC แม่ FC ที่ว่าเป็นหลักหน่วยครับผมที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปครับผม เอา งวดนี้ มั่นใจครับพี่น้องเนาะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นสูตรที่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีครับผมโดยเฉพาะเลข3ตัวครับ567012ครับผม เลขจับวินกันในนี่เด้อครับพี่น้องเข้า3ตัว ทุกงวดครับผม ครับ แต่ว่าเลขแม่ก็มีสูตรเด่นอยู่ครับผมก็คือเด่น0นะครับพี่น้อง เด่น0บนครับผมวิ่งได้เลยครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็มาวิเคราะห์ในจำนวนเลข6ตัวนี้ ถ้า0มาได้กับ7กับ6เท่านั้นครับผมครับเพราะว่าสูตรที่เหลือนั่นคือเป็นเลขที่เด่นนำกันแหละค่ะสิบ่ค่อยมานำกันครับผมแม่ก็เลย จับคู่ให้2หาง07กับ06ครับ เลขร้อยเลข3ตัวครับผม ก็จะมีก็อยู่ในกลุ่มนี่แหละครับพี่น้องเนาะ507 506 207 206ครับผมเอาขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC นำแนวทางแม่น้องบัวไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ